โอ้ย นี่ครับ นี่ครับกบยาง อาชานรกนะครับ นรกจริงๆครับ ตัวนี้ก็พอตีได้อยู่ มีบัวบางๆอยู่ เดี๋ยวหาช่องสวยๆตีนะครับ นี่ครับ ช่องน้ำนิดๆ หลุมเล็กๆ เอาอีกแล้ว วิ่งอีกเปล่า วิ่งอีกเปล่า มุดเหรอ มุดหรือหลุด อ๋อ เบรกอ่อนเกินไปเมื่อกี้ มุดหรือหลุดเนี่ย แน่นเลยครับตอนนี้ อยู่ไหม อยู่ไหมมีฟองอยู่ เอา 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 หูยวิ่ง หลุด โอ้โห เสียดายตัวนี้ ไม่ทันได้มองครับ เบรกอ่อนไปด้วยเมื่อกี้ เดี๋ยวลองดูใหม่ครับ ปลาเยอะอยู่หมายนี้ ดันน้ำมาเป็นคลื่น ดันน้ำมาเป็นคลื่นเลย นั่น โอ้โห ไปต่อหน้าครับ เสียงดังครับ ปลามันชอบ โอ้โห โอ้ย เอาอีกแล้ว มันทั้งนั้น <laughs> เสียงดีฮะเหยื่อตัวนี้ เนี่ยตามมาเป็นคลื่น เก็บก่อนครับเก็บไซส์ก่อนครับเอาแน่ตัวนี้ เตรียมงัดครับเตรียมงัด กัดโดนแน่ครับอย่างนี้ โดนแน่ อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับตัวนี้อย่าให้วุด นี่ครับนี่ครับกบยาง อาชานรกครับนรกจริงๆครับ โอ้โห ดูครับตัวนี้ เขียวปี เต็มปากครับตัวนี้ ขอขึ้นไปข้างบน นี่ครับผม โอ้โหตัวเท่าแขนนะครับผมกัดเป็นกบยางนะครับผมตัวนี้อาชานรกสีส้มนะครับผม กัดดีจริงครับวันนี้ ตัวนี้ไซส์โลเลยครับผม โลนิดๆแน่เลยครับ ฝากด้วยนะครับหมายป่าบัวอย่างนี้ ตีไล่กัดหลายตัวครับกว่าจะเจอตัว แต้มนี้สวยครับ เนี่ยเต็มปาก ฝากด้วยครับกบยางอาชานรก <laughs> ผมเหนื่อยผมใจสั่นครับ แต้มที่2ของเหยื่อตัวนี้เลยครับผม โอ้ยไซส์ใหญ่ๆสวยๆครับ ไปครับเดี๋ยวตัวนี้ขอเอากลับขึ้นข้างบนก่อน นะคนไหนสนใจสินค้านะมีตะกร้า ในช่อง TikTok อยู่สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยกบยางถูกๆครับราคาไม่ถึง100ไปครับผม นี่ครับผม ครับ ปากค่อนข้างคมมันรู้มันจะกัด <laughs> เห็นไหมครับ เป็นกบยางอาชานรกครับตัวนี้ตัวสีส้มเห็นไหมครับ เข้าไปเต็มปากครับ โดนสองเงี้ยงอย่างนี้ไม่หลุดแน่นะครับผม กบยางใบสปิน ตีน้ำดังๆอย่างนี้ครับยังไงชะโดไม่รอดฝากไว้ด้วยนะครับกบยางอาชานรกครับผมตัวนี้